ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker ห้าหนึ่งห้านะครับเกมฮอนนะผมกับฮีโร่ The Chipper นะครับ ก็เอาเป็นตัวแปลกๆแหวกแนวบ้างบอกเลยโคตรโหด ยังไงใส่เดี่ยวกับพาราพารามีแอปเปิลหนอนี่นี่เป็นไง อ่าตายครับ อ่ะก็มาดูว่าวันนี้จะเป็นไงครับผม ยืนกลางกับพาแหลกนะฝ่ายเราก็จะมี อ่าแพนด้าทาโร่มัตเตอร์อาร์มนะครับแล้วก็เอ้ยเอาวะล่ะพาแหลกเกือบตายมาดิยิงสวน ตายวะ ตายตาย <laughs> บึบบึบเอ้ยนัดเดียวอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวอีกนัดเดียวไม่โดนระวังโดนพาแหลกสวนยิงเข้าไปแล้วทีเดียวโอ้โหเอาเรื่องไงอ่ะ
ศัตรูหายไป
อ่าฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะมี พาราแลกสวิเบตรีวอลเกอร์นะครับอิเล็กทริกแล้วก็แมกมัด อ่าตัวนี้ skill หนึ่งก็คือยิงจรวดออกไปแบบเมื่อกี้นี้ ระยะค่อนข้างไกลแต่อย่างที่บอกครับเอ้ยอย่างที่เห็นนะครับมันไม่ได้โดนกันง่ายๆเนาะ
เข้าปะทะตรงนี้
skill สองไม่ได้ up ครับแล้วก็ skill สามนะครับ สร้างเกราะนะฮะแก่เป้าหมายเวลายี่สิบวิช่วยดูดซับความเสียหายจาก skill เวทได้สองร้อยห้าสิบหน่วยอ๋อ ซับ damage เวทได้เยอะนะครับพาแลกก็ทำอะไรเราไม่ได้ เฮ้ยเฮียแมงมุดหนียิงจรวดใส่หน้าเอาดีสามศูนย์สวิเบตไล่ฮะยิงเข้าไป ตี ทีเดียว <laughs> เก็บคนเดียวสี่ตัวเลย คือต้นเกมอ่ะจรวดค่อนข้างแรงแต่มันโดนไม่ง่าย skill สองก็ปล่อยน้ำมันนะครับ skill สามก็เป็นใบเลื่อยเนาะ คือคนไม่ค่อยเล่นอ่ะมัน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 เล่นยากอะเนาะ อ่ะลูน regen warp กลางครับไปหาพาแลกโจทย์เก่า มาได้ rune ยิงมาได้ปับไม่โดนนะครับ อ่ะเนี่ย เห็นไหมพาแลก skill เราไม่ไม่ไม่เข้าเลย คือสองร้อยห้าสิบหน่วยอ่ะต้นเกมแม่งโคตรเยอะเลยนะ อัพหนึ่งกับสามนำนะครับผม แต่ว่ามันบล็อกได้แค่ เวทนะ แล้วพาแรกเป็นเวทไงเออซึ่ง ซึ่งก็เข้ากับเรานะครับผม เอาเลนบน ตายแล้วแพนด้า อันตีไปเลยฮะยิงเข้าไป มา แล้วกลับไปตีสวนโอ้ได้อีกแล้ว <laughs> ไม่ได้อัพเนิร์ดมาวะ แต่ก็โซโล่พาแรกได้ครับคือ ถ้า skill โดนนะโอ้ damage เราแรงกว่า แล้วยังมี skill สามที่ซับ damage อีก มีการโหวตลีนะฮะ แพนด้าหลุดเหรอลีไหม นั่นไง พาราโดน <laughs> กดยับเลย พาราตายไปสามตัวแล้วอ่ะอารุณ double อย่างนี้แหละแบบตัวคนเล่นน้อยอ่ะเราอาจจะไม่ค่อยรู้ skill เรารับมือไม่ถูกไง ถ้าเจอตัวประจำประจำเราก็เอ้ยแม่งเล่นอย่างนี้นี่หว่าอะไรเงี้ย อ่าลงล่างนะครับ นี่ยิงจรวดไปตี ไล่ตีครับยิงยิง <laughs> เออหกศูนย์นะครับอ้าวโดนนะครับว่าไง Electric ulti ไปเลย ยิงไปแม่นแม่นโซแทบเรียบร้อยเอาเรื่อง ตอนเกมไล่ยิงมันเลย เอากระทาฟ้าได้ไหมได้นะครับกระทาฟ้าก็ ช่วยเพิ่มระยะการโจมตีและลดความเร็วในการเคลื่อนที่ศัตรูนะครับผมของใบเลื่อย อ่ะกด skill สามเลยครับโอ้อยู่ได้ตั้งยี่สิบวิ พาแรกมาเด โอ้ยไม่เอาไปไหนอ่ะไปไหนไปไหน มาดิพาแรก พาลาเลย <laughs> อะไรของพาราวะจะหนีหรือจะเข้าวะ เออ นะรอรุนแป๊บหนึ่ง อาจจะรวดได้ได้สี่นัดแล้วครับ ได้รุนดีแล้วรีเจนยิงฟรี ไปแม่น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 เอาเลยยิง ตีก่อนครับ ตีธรรมดาอ่าตีธรรมดาก็ตาย เดินแบบมันไม่อยู่เลเลยมันมันเดินแก๊งอย่างเดียวเลยนะ อ่ารูรีเจนนะครับ เฮ้ยไม่ยิงจรวดเล่นล่ะ โอ้ไม่ยิงเล่นด้วยเว้ยอุตส่าห์ได้รีเจน บาปอุ้ยแม่น ไอ้ยะไม่โดน โอ้ยนี่บังให้ครับอันตีไปเฮ้ยอยู่สี่ตัวอิเล็กทริกจับตายแล้วยังไงกด skill สามเอ้ยยังไม่ตายเอาได้ kill ด้วยครับรอดเฉยฟาโรขังให้แล้วนี่ยิงสวนไปดิ แรงวัดเสียบครับฟาโรตายแทนหรือเปล่าครับ แล้วยังไงยิงไปยิงโอ้โหสิบเอ็ดศูนย์เมื่อกี้ใครเห็นก็ว่าตายเอ้ยพาราแรก โอเค เก็บไปสาม คือไม่มีคำว่าฟาร์มในพจนานุกรม นะ เดินแค่ข้างเดียว มาอัพน้ำมันแล้วนะครับ น้ำมันแพงด้วยช่วงนี้ <laughs> ปล่อยน้ำมันลงบนพื้นทำให้ศัตรู อ่าเคลื่อนที่ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความเร็วในการโจมตีลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ หากว่าหมายอยู่ใกล้กับจุดศูนย์กลาง skill ยิ่งทำให้เคลื่อนที่ช้าลงมากขึ้นไปอีก ก็คือ กลางๆก็จะเนินไปอีกนะครับ ปล่อยน้ำมันมาเนิน นะครับมาดาเปอร์ตี้ไล่ยิงพาแรกแม็กมัดเสียบ โซแท็บไปแล้วครับซีเวตมา ปัน ตายแล้ว ตาย มา อีกสามตัวจะอิ่มแล้วครับ โอ้โลนี่อยู่ได้เรื่อยๆเนี่ย คูลดาวสิบห้าวิ เออ สร้างเกาะกำบัง เป็นเวลา ยี่สิบ วิ ดูซับ ความเสียหายจาก skill เวทได้ ห้าร้อย หน่วย โอ้โห ห้าร้อย damage อะทุกคน แล้วสมมุติว่าเรากด เรากดไว้ใช่ไหม มันอยู่ได้ ยี่สิบ วิอะ คือมันยังไม่หมดอะ skill ไม่หมด แต่ว่า skill เราสามารถกดใช้ได้อีกครั้งนึงแล้วอะ ก็เท่ากับพันหน่วยนะ จริงๆ ถ้าเราโดนปุ๊บ เราก็กดใหม่ได้ไง โอ้โห พาแรกทำอะไรเราไม่ได้อะไรเงี้ย พัน damage ตอนนี้จะตรงไหนมาทำได้ มา อ่า เสียบเลือดไม่ลดนะครับผม โอ้ยหืม ไม่โดนหรอก พาแรกปาดมา อ่า สามารถใส่ให้เพื่อนได้ด้วยนะ แจ๋วว่ะ เออ มา รอดักครับ ใส่โล่ให้แล้วไปเลย โอ้โห ซับได้ห้าร้อย damage ไม่ต้องกลัว skill พาแรกเลยจริงๆ อ้าว <laughs> โล่หมดไอเวน อ้าวยิงไหมครับ ยิง แพนด้าเตะ เอ้ย ทีเดียวว่ะ อ้าว ได้คิวอยู่ครับ สิบสามสู่แล้วครับ ตายแน่ รอบนี้ โอ้ มันตีสดเข้าอยู่นะ ตีกายภาพอะ ป้องกันได้แค่ skill อ่า เพื่อนมาช่วยพอดี โอเค รอดไป ฝ่ายตรงข้าม skill เวทเยอะด้วยดีตอนนี้ พาราวอลเกอร์ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ รอ rune แป๊บหนึ่งครับ
ศัตรูหายไป
stack creep มา rune rune ปลอม บน wind walk โอ้ย บนของดี แล้วว้าไปบนเลย คือไม่มีใครอยู่เลนแล้วอ่ะ บวกกันเละเทะแล้ว บนสี่ตัวแล้ว ล่างดันเลย โดนจับแล้ว มาดาม แพนด้าได้ rune walk เข้าหลังครับผม แต่บนอยู่เยอะจัดสี่ตัว ไม่ได้ทุบแน่นอน อ่ะ ใส่โล่ให้ครับ แล้วโดดไปตันเตะ เตะแมงมัดครับ โอ้โห ตายมาตาย โล่เอาไม่อยู่เอ้ย เอาตีไป โอ้โห แพนด้าตายครับ อ่า ครับ ยังไง มาเตอร์อาร์มก็ตาย เยอะจัด ชิปเปอร์ เออ อีกตัวเดียวอิ่มเว้ย จะอิ่มหรือจะตายก่อน เจอซุยเบสไล่อยู่ครับ นี่น้ำมัน <laughs> เจอตึงเนิร์ด อีกตัวเดียวเว้ย อย่าเพิ่งตาย ตายตอนไหนก็ได้เพิ่งตายตอนนี้ ปอมบนใช่แล้ว ออกเป็น พี เค นะครับผม ไปลงล่าง คือสิบนาทีแบบว่าเลนเละเทะกันแล้วอะ <laughs> พ้องกลางแตกไปแล้วหมดแต่ไล่แกงไล่คิวนะครับไม่ไม่ได้ดันบ้านเลย เสียกลางไปเสียแล้ว ไม่เป็นไรโอเคได้บนคืน มาเพื่อนวามาแล้วครับ ไปตรงข้ามรอบวกต่อนะไม่กลับ โหวอร์ดบานเลยวะ ยิงไป แล้วยังไงกลางอันตีโดนเต็มๆนี่เฮ้ยตัวเดียวตัวเดียวอีเล็กทริกโอเคอิมมอร์ทัลครับผมสิบสองนาที โคตรเปลืองมานามากเลยอะ มาดีพาแลกสกิลมาดีสกิลมาดีโอ้ย อ่ะสิบหกแล้ว เก่งมากกล้ามากขอบใจ <laughs> รีเวทบอกครับฟังใครวะฟังตรงข้ามวะ อ่าแมงมัดออกกันเวทก่อนเลยฮะเอ้าเสียบไม่โดน แพนด้าซันงัดมา แล้วโอ้โหดันไปโดดโดดไปแล้วทุบเจเล็กที่จับ โอ้ย ตอนนี้แพนด้าเล่นยากครับไม่มีตัวทองไม่ได้ทุบดีหรอก โดน โดนสกัดอยู่แล้ว อ่ะซีเบตไล่มาสับไหม นั่นนี่ไม่สับ อ้าวขังไว้เลยครับทาโร่ตีฟรีโอ้โห ฟาโรโดนพาแลกแช่เหมือนกันมาจิปเปอร์มาได้คิวครับแล้วถอยมาก่อนเอ้ย อ้าวยังได้อยู่อีกสองตัว รอ skill ครับ ตีตีไปยิงโอ้ยไม่โดนแพนด้ายิงไป ยิง นัดเดียวนัดเดียวนัดเดียวหลบบอหลบบอนี่ยิงเผาขน แมงมาเสียบมาครับ ยิงเข้าไปนี่โอ้เก็บสี่เฮ้ยซิเว่ไปไหนยิงยิงอยู่นี่เออไปไหน ไปไหนแล้วอันนายโอ้โห เอาเรื่อง อิ่มพร้อมอันนายนะครับผม แต่ลวดนี้ติดตันด้วยนะแต่ติด mini stun นะฮะ มันได้ป่วนนะเออ มีสี่พันสองครับคาถาฟ้าอะไรเปล่า หรือจะเจาะเวท มา ไปบน
โจมตี
โอ้โหพี่ฟาโรตายแล้วครับเฮ้ยทีเดียวแมงมัด เอาจรวดแม่นๆหน่อยบึ้บ <laughs> เฮ้ยมึงแฮกแมปปะวะเนี่ยไหนลองดูดิทุกคนลองดูมาปิดปิดหมอกดิ เห็นปะ บึบบึบอ๋อเห็นลำลายอยู่เห็นลางๆแต่โคตรแม่น มาเดี๋ยวดิ แพนด้าซัดมาสวย เตะมาครับนี่อันตีไปได้คิวยี่สิบสามแล้วครับเจอรีวอเกอร์สกิลมา โอ้โหวาร์ปหนีไปแล้วพาแลก มาดามโดนซีเวไล่อยู่ครับช่วยเพื่อนหน่อย จัดไปหนึ่งแม็กโอ้โหโดนเต็มเต็มสี่ดอก โอ้แม่ง skill โคตรแม่นเลยวะ เล่นยากนะตัวเนี้ย ถ้าเผาขนก็โดนง่ายหน่อยแต่เมื่อกี้เนี่ยไกลๆก็โดนยากอยู่นะ แต่ต้องรีบจบนะไอ้จรวดเนี่ยต้นเกม กลางเกมก็ พอได้อยู่พอแรงแต่ท้ายเกมคันๆเลย ถ้าเจอแข็งๆอย่างอามาดอนนี่แบบ ยิงให้เมื่อยเลยอะแม่งไม่ค่อยแรง เอามาพาแรก อาแพนด้าดูดิครับทุบไปเลยแม่งมาเสียบยิงไปหนึ่งแม็ก ตีเข้าไปอีกทีเดียวฮะสวยยี่ห้าไปแล้ว ระวังเจออิเล็กทริกจับนี่จบเลยนะ มาฟาโลขังให้เอ้ยสวยเลย ulti กลางวงพอดีหนีออกไม่ได้โอ้ย ulti สวยจ้า แมงมันมุดออกไปได้คนเดียว บึบ <laughs> เออเก็บไปอีกแฮตทริก โอ้ไม่ต้องมีของอะไรเลยเนี่ยมี พี เค อันเดียวอะ ไม่มีของที่เพิ่ม damage skill อะไรเลยนะ เอองั้นเหลือต้องหกพัน แค่มีเลเวลก็โหดละ มาหกพันเอาของเธอเพื่อน ออกอะไรหกพัน กระทาฟ้านะกระทาฟ้าก็ช่วยแอนตินั่นเอง น่าจะเพิ่มจรวดให้สักเม็ดหนึ่งก็ยังดีเนาะ อันนี้เต็มอยู่สี่ชาร์จสี่ดอกนะฮะ น่าจะแบบว่าเอ้ยขออีกสักดอกหนึ่งว่า <laughs> แถมหน่อยอะไรอย่างงี้ อ่ะอย่างแพนด้าใช่ไหมมันเตะได้เพิ่มได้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 หนึ่งทีจากสี่เป็นห้าถ้ามีกระดาฟ้า โอ้ย เพื่อนตายหมดว่ะ เฮ้ยไหวหรอสี่ตัวนะ Chipper ยิงมาแล้ว อ่าถ้าบวกช่องแคบอย่างนี้เสร็จมันนะ อันติไม่มีทางรอดกันเลย โอ้ย <laughs> อันติสกีปเลยเหรอ คูลดาวเท่าไหร่ครับสี่สิบห้าวิ อ่ะรอรอ รอตีแป๊บหนึ่ง บวกนี่เพื่อนสั่งบวกแล้ว อ่ะแพนด้ามาแล้วใช่ไหม แพนด้านี่ขยันรุด เอาเพื่อนเจอจับแล้วยิงไปหนึ่งแม็กอีกทีเดียวว่ะเอออันตีกลางไปเลย มายี่สิบแปดแล้วซีเบตว่าไง ซีเบตแพนด้าบิงมาเตะโอ้โหตายแล้วซีเบตไม่ได้ตีเลย บับ <laughs> เฮ้ยรีบจบเลย ท้ายเกมแพ้แน่ ซื้อบอลฟ้ามาก่อน อ๋อใจเย็นลังปลอมอันนี้เอ้ยลังปลอมเอากันถึงตายเลยเหรออันนี้อ่า อ่ะรอฟาโลมาเปิดก่อนนะครับ เอาแพนด้าโดนเปิดโดนจับโอ้โหโดนทุกอย่างนะครับทาโร่ตีมาครับมากลางกันตีไปโอ้โหสวยเต็มเต็มมาดียี่สิบเก้าสามสิบโอ้ยยังไงครับเจอแมงมาเซียมาอยู่เอ้ยตายฟาโลขังเอาดิลุมมันนี่มีนอนดาวเฮ้ยล่อให้ <laughs> ไม่ไม่ไม่โดนโดนเองโดนเอง
โจมตีสิ่งก่อสร้าง
ยืนแล้วโดนเปิดบอกล่อให้เหมือนเหมือนในโดต้ามีคล้ายๆอย่างนี้ตัวหนึ่งนะแต่ว่า skill คนละแบบเลยไอ้ตัวในโดต้าเป็นตัวเลื่อยเหมือนกันแต่ว่ามันใช้เชือกดึงเอาอะดึงต้นไม้เหมือนนินจาเออเนี่ยมันทรงแบบนี้แหละหน้าตาหน้าตาคล้าย The Chipper เลยอะ
กำลังไปช่วยแล้ว
แต่ skill คนละคนละแบบเลยอะ
เข้าปะทะตรงนี้
อ่ะมา โอ้ยโอ้สวยแล้วรอบนี้ตายแน่นอนโอ้ยปลาแหลกปาดมา slow ใบตายเอ้ยไม่ตายแพนด้าเตะสามโคตรสวยเอ้ยรอเฉยครับผมโอ้โหแพนด้าเอ้ยเอาโดนตีผ่าอยู่นะยิงจรวดไปอ้าวตายฮ่าโอ้เมื่อกี้ว่ากล่าวว่ายังไงตายแน่นะไอ้เหี้ยแพนด้าบิงมาเตะช่วยสามตัวไปจบเลยสามเอทีแล้วครับตอนนี้ double เอาอะไรต่อจอเวทป่ะเอาเป็นกระทาม่วงครับแล้วก็ตุ๊กตาเอากระทาม่วงให้เพื่อน
The Legion have destroyed
กำลังแตกแล้วให้ฟ้าใครใช้ได้เกือบหมดนะครับทาโร่ใช้ไม่ได้ที่เหลือก็ได้ฟาโร่ไปฮะไม่ใช่เหรอแพนด้ามาดามหาให้มาดามนะครับผมมาอันตีไปโดนสองโอ้โหแมงมัดมี double เจอสับช่วยแชร์หน่อยทาโร่บับ <laughs> ตายอ้าวเรียบเอ้ยฟาโลขังช่วยเอ้ยเกือบตายเอาฟาโลมาช่วยทันนะครับเมื่อกี้ถ้าเจอเยทิกจับแล้วไม่เพื่อนไม่ช่วยนี่ตายแน่นอนเอาลืมเอาของออกเปล่าตุ๊กตาเลยมาส่งไม่ได้แม่จะตายจะตายหลายทีแล้วไม่ตายทีอ่าปอมบนแตก อ่ะดันบ้านบ้างเว้ย ขึ้นไม่ได้ <laughs> เอาจับตัวปลอม อันตีถ้าอันตีใส่ตัวปลอมมันจะหายนะอันตีเล็กทิกอะ แต่ศึกจับได้เฉยเฮ้ยแมงมัดยมยมตันมาเอาตายแล้วฟาโล ฟาโลครับกลับไปสวนขังแมงมัด ชิปเปอร์ อ้าวกลางอันตีไป ยังไง อ่าได้อยู่ตัวหนึ่งครับ เข้าไปไม่ได้ อ่ายืนรอยืนรอยืนรอนี่ ยิงไปแม็กหนึ่งแล้วก็วิ่งหนี ทาโร่โอ้ยเกี่ยวไม่โดนนะครับ เจอจับแล้วเอายิงช่วยหน่อยเออเห็นไหม mini stun มันก็มีประโยชน์ในอย่างน้อยมันขัด skill ได้อุ้ยเฮ้ยเจอดาวกระจายส่วนกลับ เอาดิยิงไปดิ ตายแล้ว ตายแล้วเออสามห้าแล้วครับ ไอ้มาดามตีบ้านนี่เพื่อน โอ้โหยี่สิบสี่ทีสามสิบห้าคิวไปแล้ว เอ้ยรุนบนวินวอล์ก อ่าดูสกอร์ตัวอื่นบ้างเนี่ยครับผมเพื่อนน่าคิวกันไม่เยอะครับสี่ห้าหกตัว ไอซูเบสสิบฝ่ายตรงข้ามก็พอๆกันนะสี่ห้าตัวเจ็ดตัว แต่ชิปเปอร์แม่งกดคนเดียวสามสิบห้า เอา อ๋ออ๋อ <laughs> เออสั่งออแล้วรีบจบครับผมมัน อย่างที่บอก limit ความเก่งมันก็อยู่ที่ต้นเกมกลางเกม บางตัวเก่งท้ายบางตัวเก่งต้นไงเออ สามหกไปแล้ว บางตัวก็เก่งตลอดทั้งเกมนะ มันแล้วแต่นะครับผม แพนด้ามาแล้ว อ้าวมาดามโดนเปิดนะครับแพนด้างัดช่วยแล้วทุบโอ้โห งัดแล้วทุบเลยเหรอ อ่ะยิงห่างๆอุ้ยทาโร่สวย มา เลนเรายังมีทาโร่อยู่เอ้ยโดนแล้วซิเบตยิงเข้าไปโอ้โหสามสิบเจ็ด ผมอยู่สี่แรงหนึ่ง โอ้โหบิงมา <laughs> โอ้หายเลยครับบิงมาติแล้วจัดไปหนึ่งแม็ก มาดามบอกจบเลยโอ้สามสิบแปดตัวแล้ว นั่นนี่ เออตีบ้านไปเลย รีสกิลโอเคเอารีสกิลนะครับ เฮ้ยรีสกิลระหว่างกันตีมาดีโอ้สามเก้านะครับ ขออีกตัวหนึ่งแมงมัดเออสี่สิบพอดี โอ้โหสี่สิบคิวครับผม อาพาราพาราอะไรนี่มีนอนเด้า รอสกิลแบบพารา ไม่เอาอ่ะ ไว้หนึ่งว่าจะจะบวกไม่บวกด้วย อ่ะกลับบ้านแล้วครับ มาได้ไหม ไอตัวนี้ได้นะเราเคยโซโล่มันอยู่เนี่ยน่าได้อยู่ ออกเลยยี่สิบวิโอ้วานฟ้ารอแล้ว เฮ้ยเอาดิแล้วบับบับบับอุ้ยไม่ตายว่ะ ขาดขาดนัดหนึ่ง แม่งมาได้เสกแล้ว มาตันล่างดีกว่า ทาโร่ออกอะไรครับซาเวดตัวทองวินวอล์ก รีบบอกซาเวดจังวะ มีวิงโบวะ ยังไม่มีใครมีเลย โอ้ยฟาโลขังเข้าไปแล้ว เออทาโร่ <laughs> ไอหาว่าตีคีปเออตีนู่นเดเอ้ยกดตัวทองมาเออตีสวยไปเลยทาโร่เด้งแล้วเออแมงมาตายแพนด้าบิงมาเตะครับ ซีเบสฟาร์มอยู่ในป่า โอ้ย
ตายแอดแลดสองเลย
ไม่ต้องถึงมือ บิงมาครับอันตี้โอ้โหไม่ได้คิววะ
บ่ยอมเสยจัดไปเลยสาม
เรียบร้อย จี จี ไปคอนเถอะ <laughs> สองบาร์แล้วเพิ่มมีสาม อ้าวคอนก่อนนะครับจบไปที่สี่สิบตัวพอดีสี่สิบศูนย์เลย ก็จะมาคลิปหน้าครับผมก็ส่งที่เพจได้ที่รูปโปรไฟล์เพจ Facebook ได้เลยนะไปแล้วบ๊ายบาย